ค่ะรอบแรกจะเป็นการเปิดตัวนะคะโชว์ตัวของนางนพมาศทั้ง9ท่าน9คนนะคะ ค่ะ ก็มีแฟนคลับของแต่ละหมายเลขนะคะมาร่วมชมร่วมเชียร์เป็นกำลังใจนะคะ รอบแรกนี้ก็โชว์สัดส่วนรูปร่างให้ท่านคณะกรรมการได้โยนโฉมนะคะ เป็นการได้เห็นโฉมนางงามนะคะ ในรอบแรก นะคะ ค่ะวันนี้หน้าเวทีเริ่มคับคั่งแล้วนะคะ กองเชียร์แฟนคลับของนางงามแต่ละคนนะคะ ค่ะขณะนี้รอบนี้นะคะก็ได้ให้นางงามได้โชว์ตัวนะคะสัดส่วนหน้าตานะคะ เดี๋ยวสักครู่จะให้แนะนำตัวนะคะ จะมีการประกวดอยู่3รอบนะคะรอบแรกนะ ก็จะเป็นการโชว์ตัวแล้วก็แนะนำตัวรอบที่2ก็จะเป็นการแสดงความสามารถพิเศษและสุดท้ายรอบที่3นะคะก็จะเป็นการตอบคำถามจากคณะกรรมการค่ะ วันนี้นางงามเราสู้ชีวิตมากนะ ทั้งส้นสูงแล้วก็ทั้งแมลงด้วยนะคะ ค่ะช่วงนี้เราก็ได้เห็นการประกวดอยู่บ่อยๆนะคะและเราก็เพิ่งจะ ยินดีปรีดากับตำแหน่งรองมิสแกรนด์นะคะ ในระดับ โลกนะคะมิสแกรนด์น้องอิงฟ้าวราหะนะคะ เขาอิงฟ้าเราก็อิงดินนะคะวันนี้ ค่ะแต่ละคนสวยสดงดงามนะคะ จำแทบไม่ได้เลยนะคะ กองเชียร์ก็เตรียมลุ้นนะคะวันนี้นับดอกไม้พวงมาลัยด้วยหรือเปล่าคะ ไม่นะคะตัดสินล้วนๆจากคณะกรรมการ แล้วก็ความสามารถพิเศษแล้วก็ปฏิภาณไหวพริบในการตอบคำถามนะคะ ค่ะแต่ละนางนะคะก็สวยงามมากนะคะ ค่ะสปอนเซอร์ผู้ส่งเข้าประกวดก็คือหน่วยงานต่างๆนะคะ ค่ะทั้งโรงเรียนทั้งรพสตนะคะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะโรงพยาบาล ละแบบ
นานชนชั้นนำใบตองคล้องดอกไม้ใส่รวมกัน สร้างเสกสรรกระทงน้อยร้อยดวงใจ เรียนท่านคณะกรรมการ และพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหนองฮีที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวจุฑามณีศรีผลสมอ ชื่อเล่นชื่อตาลค่ะ หรือคุณครูตาลนะคะ ปัจจุบันอายุ 24 ปี รับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนขวาวครุประชาสรรค์โดยท่านผู้อำนวยการนายบัญชาสุวรรณโท พร้อมด้วยคณะครู นักเรียน ร่วมด้วยชุมชนบ้านขวาว ขวาวนครและหนองชมพู รวมถึงวัดดงเย็นมหาวิหารส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจ ชะตาฟ้าลิขิต แต่ชีวิตลิขิตเอง ความสามารถพิเศษของดิฉัน ได้แก่การรำไทย การร้องเพลง การขับเสภาและการอ่านอาขยานทำนองสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะจุฑามณี
จิตใจของผู้คนชาวอำเภอหนองฮี ร่วมใจสืบสานประเพณี ช่างงดงาม สวัสดีค่ะ น้องครีม นางสาววราพรพระวิเศษ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนดุกอึ่งประชาสามัคคี วันนี้น้องครีมเป็นตัวแทนของตำบลดุกอึ่ง ในการประกวดนางนพมาศประจำปี 2565 ของอำเภอหนองฮี ส่งเข้าประกวดโดยท่านนายกอนันตสิทธิ์ปีขาน น้องครีมขอแรงเชียร์แรงใจ พี่น้องชาวอำเภอหนองฮีทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะวราพรพรพระวิเศษนะน้องครีมอายุ 17 ปี
และชาวหนองฮีทุกๆคนนะคะ ดิฉันนางสาวเขมจิราสีทอง ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ ชั้นม.3 โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร ชื่อเล่นชื่อน้องอ้ำค่ะ ผู้ส่งเข้าประกวดรพสต โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ อำเภอหนองฮี เอ้ย ขอโทษค่ะ อำเภอดอนเกาะ เอ้ย ขอโทษค่ะ
ตื่นเต้นนะคะใจเย็นลูก
บ้านดอนกอยค่ะ ขอกำลังใจให้น้องอ้ำด้วยนะคะ
ค่ะน้องอ้ำเขมจิราสีทองนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
นางสาวธัญพรชัยพฤกษ์ชื่อเล่นชื่อน้องใบขิง อายุ 17 ปี โรงเรียนเมืองหนองฮี ส่งเข้าประกวดค่ะ
ค่ะธัญพรชัยพฤกษ์น้องใบขิงนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัชริดาพลดอน ชื่อเล่นชื่อน้องแจน อายุ 17 ปี ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านส่งเข้าประกวดค่ะ ขอแรงใจแรงเชียร์ให้น้องแจนเด้อค่ะ
ค่ะพัชริดาพลดอนนะคะน้องแจน
คณะกรรมการที่เคารพทุกท่านและสวัสดี ชาวตำบลหนองชาวอำเภอหนองฮีทุกท่าน ดิฉันนางสาวกาญจนาชนะชัยสิงห์ชื่อเล่นน้องอุ้ม อายุ 21 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด คณะครุศาสตร์ ชั้นปีที่ 3 มาทำการทดลองสอนที่โรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวลลิตาจงใจสู้ ชื่อเล่นชื่อน้องจอยค่ะ กำลังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลหนองฮี โรงพยาบาลหนองฮีส่งเข้าประกวดค่ะ ขอแรงเชียร์แรงใจด้วยนะคะ
ค่ะน้องลลิตาจงใจสู้วันนี้มาสู้นะคะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน
เข้าไปใกล้ๆไมค์เลยลูก
กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ดิฉันนางสาวปิยพรทรงพระ ชื่อเล่นชื่อน้องอ้ำอายุ 17 ปี ผู้เข้าประกวดหมายเลข 8 ภูมิวัดสุวรรณารามส่งเข้าประกวดค่ะ ขอแรงใจแรงเชียร์ให้น้องอ้ำน้ำแน่เด้อค่ะ
ค่ะปริยาพรทรงพระนะน้องอ้ำอายุ
ขอบคุณค่ะ
17 ปีนะคะ ลูก
กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และชาวอำเภอหนองฮีทุกๆท่าน ดิฉันชื่อนางสาวทัศวรรณแผงฤทธิ์ชื่อเล่นชื่อน้องหนิงค่ะ อายุ 17 ปี คุ้มวัดสับโพส่งเข้าประกวดค่ะ
ค่ะทัศวรรณแผลงฤทธิ์นะคะน้องหนิงอายุ 17 ปีส่วนสัตว์ 33 20คาตาสาวงามทั้ง 9 ท่านครบแล้วนะคะในลำดับต่อไปก็เชิญสาวงามได้เดินโชว์อีกหนึ่งรอบก่อนที่จะลงเวทีนะคะลูกเริ่มที่หมายเลข1เลยนะคะ ค่ะ หมายเลข1นะคะนางสาวจุฑามณีศรีผลสมอนะคะ ไม่ใช่คนถือไมค์
สาวกศาสดา ตั้งพระทัยรักษาศาสนา มีศรัทธามั่นคงองค์พระพุทธบริสุทธิ์ทรงศีลเลื่อมใส หลีกหนีไกลหนทางสู่อบาย องค์เจ้าปู่ศรีสุโธยอดแห่งลานงามวิลาสคำสอนพระพญา เพื่อนโลกาเทียมทันเทียบสองฟังทำนองไพเราะสานอธรรม สาธุสาธุขอบูชา ประทานโรคาราคีกิเลสมารอันตรพานอันตรธานให้เสื่อมสูญพระเดชคุณพระจันทร์โอยภัยสุขสดใสสวัสดีมีมงคล สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล
ค่ะสวยงามมากเลยนะคะบวงสรวงติพานไหวพริบในการตอบคำถามด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็กำลังปรึกษาหารือกันอย่างเคร่งเครียดเลย น้องๆที่มาประกวดวันนี้ก็พร้อมสู้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะยอมรับผลการตัดสินนั้นนะคะ น้องไม่ไหวแล้วค่ะน้องสู้ชีวิตมากกับเวทีที่ขรุขระแล้วก็ส้นสูง7 นิ้วนะคะเป็นห่วง <laughs> ค่ะให้น้องยืนนิ่งๆชมความสวย แบบนิ่งๆก่อนนะคะ 1ค่ะ ผู้เข้ารอบคนที่2ได้แก่หมายเลข5ค่ะ ค่ะและผู้เข้ารอบ คนที่3ได้แก่หมายเลข2ค่ะ ที่เหลือเดี๋ยวรอรับรางวัลชมเชยก่อนนะคะค่ะเรียนเชิญท่านเกษตรนะคะเกษตรอำเภอมอบรางวัลชมเชยให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดนะคะ ยังไม่ได้ ได้แก่ หมายเลข2ค่ะ นางสาววราพรพระวิเศษหรือน้องครีมนะคะ ค่ะ เหลือ2คนต้องจับมือกันไหมคะ อ้าวบราซิลกับไทยแลนด์อิงฟ้า <laughs> ออกไปยืนตรงมุกเลยนะคะลูก ดูช็อตเด็ดช็อตสำคัญนะคะ อิงฟ้านะคะ ค่ะ ประกาศผู้ชนะเลิศดีกว่านะคะโอเค สำหรับผู้ชนะเลิศได้เป็นนางนพมาศ ประจำปี 2565 ของประเพณีลอยกระทงอำเภอหนองฮีได้แก่หมายเลข 5 ค่ะ นางสาวพัชริดาพลดอนน้องแจนนะคะ ส่งเข้าประกวดโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอหนองฮีค่ะขอเชิญน้องทั้งสามมายืน เพื่อที่จะรับ รางวัลนะคะ จากท่าน นายก เทศมนตรีนะคะท่านรองนะคะเรียนเชิญบนเวทีเลยนะคะ และรางวัลที่2นะคะเรียนเชิญท่านรองยงยุทธนะคะได้มอบรางวัลให้กับ น้องจุฑามณีศรีผลสมอนะคะ หรือน้องตาลนะคะจาก ขวาวครุประชาสรรค์ส่งเข้าประกวดนะคะ ค่ะและรางวัลชนะเลิศนะคะนางนพมาศประจำปี 2565 นะคะนั่นก็คือหมายเลข 5 นะคะ นางสาวพัชริดาพลดอนน้องแจนนะคะจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองฮีส่งเข้าประกวดเรียนเชิญท่านนายกมอบรางวัลพร้อมสายสะพายตรงนั้นเลยค่ะ ค่ะ กอดได้ไหม ท่านนายกเล่นมุกอีกแล้ว มอบสายสะพายเฉยๆค่ะ
สวยมาก
ค่ะ
ถ้าว่าตอบลิงแหม ตอบลิง
ไม่ต้องสั่นท่านนายกไม่ต้องสั่น คล้องให้ถือทางผู้ช่วยช่วยหน่อยว่าเป็นของข้อด้วยค่ะ สายสะพายช่วยหน่อยค่ะ
สวยมากแต่ตอบลิง
วันนี้ก็ต้อง ขอแสดง ความห่วงใยนะคะท่านคุณนายนายกด้วยนะคะท่านประสบอุบัติเหตุไม่งั้นท่านก็จะเป็นคนมาสวมสายสะพายด้วยตนเองนะคะก็ขอให้ท่านแข็งแรงแล้วก็หายเร็วๆนะคะ ค่ะคุณครูดุษฎีจุนสมคุณนายท่านนายกนะคะ เรียนเชิญรองทั้งสองขึ้นไปถ่ายภาพร่วมกันนะคะ หลังจากที่ เหรอยินดีด้วย ยินดีด้วยยินดีด้วย ค่ะ ไปถ่ายตรงหน้ามุกนั่นเลยค่ะเดินไปเลยประกบซ้ายขวาเลยนะคะลูกหลังจากมอบรางวัลไปยืนรอใกล้ๆเลย ช่างภาพได้เก็บภาพนะคะ ขวัญใจสื่อมวลชนค่ะท่านนายกก็เรียนเชิญบนเวทีต่อนะคะเรียนเชิญคณะท่านผู้บริหารประเพณีลอยกระทงสืบสาน ตำนานลอยกระทงของอำเภอหนองฮีเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะคณะกรรมการด้วยนะคะ ท่านคณะกรรมการค่ะเรียนเชิญคณะกรรมการทั้ง6ท่านนะคะบนเวทีเพื่อร่วมบันทึกภาพด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณ กองเชียร์ทุกท่านนะคะกำลังใจทุกดวงดวงใจทุกดวงที่มาร่วมชมร่วมเชียร์นางนพมาศถ้าจะเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะจะอยู่ชมคอนเสิร์ตก็ขอให้มีความสุข ขยับมาอีกนิดนึงค่ะทางนี้ล้นขยับทางนี้ได้ไหม สวัสดีค่ะ
ทุกท่านที่มีส่วนร่วมให้งานวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี สำหรับสิ่งที่มันขาดตกบกพร่องทางคณะกรรมการก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขในการจัดงาน ในครั้งต่อๆไปก็ต้องขอขอบคุณ ทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือให้ งานประเพณี ลอยกระทง ของอำเภอหนองฮีปีนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอให้ทุกท่านจงประสบโชคดีและก็ สุขภาพแข็งแรงตลอดปีและก็ตลอดไป กับผมขอปิดงานประเพณีลอยกระทงของอำเภอหนองฮีณบัดนี้ครับขอบคุณครับ